ลด 10% ตามที่บอสเคยบอกไหมคะโอ้ได้ครับได้ครับแชร์ไปสารคดีคนรักงูสิงแล้วค่ะพนะโอ้ย ก็มันจะสร้างแถวย่ายอันนี้แหม
บอกเราหน่อย
บอกเลยว่านะแชร์ไปสารคดีคู่รักของโลกแล้วค่ะพนะ ผู้เล่นนี่ นิวนัตตี้โอ้ย แชร์ผิดกลุ่มบจาพวกเจ้าต้องแชร์ไปอัน ชมรมคนรักงูสิง มูเจ้าต้องแชร์ไปชมรมคนรักงูสิงมูเจ้าสิมาแชร์ไปสารคดี คนรักของโลกยี่หยัง
เปิดแอร์ไหม
เปิดกระดีห่อนคักห่อนเนี่ย คนมีเงินมันอยู่กันแบบนี้ติยี่ห่อนเอายังสี่ติแต่ของว่ามักแอร์จะเปิดให้คนอื่นอยู่ติ มันสูนแท้ น้องหยวดได้ยังกินผู้ใดเธอ น้องหยวดกินหยังวะนะผู้ใดนี่
ปากดีครับ
น้องหยวดกินหยัง
สาวแหล่ สาวแหล่นะให้แม่บ้าน ทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน
มึงต้องบอกเรื่องอื่นเลยน้องหยวดได้ยังกิน
สาวแหล่นะครับ สาวแหล่
หน้าฉันไม่แหล่จ้าสาวโยด
คนละ
สาวโยกบ้านนาเขาบอกว่าสาวโยดบ้านนาอุ้ยทำไมทุกคนเรียกเธออย่างนี้อ่ะสาวโยดพนะ
คุณหมอเอาขาไก่ไหมคะ
ไม่เอาครับขอบคุณครับ
สาวโยดกินอย่างพี่สุกัญญา เอ็มที กำพันอย่างน้อยบัดเนี่ยแอนมันเบิ่งเลยแอนมันเบิ่งแล้ว แอนอรดีแอนอรดีกำลังรับชมอยู่นะ เดี๋ยว พี่จะแชร์โพสต์พี่ไปชมรม คนรักงูสิงเกี้ยวกันนะ เมื่อกี้โทรหาคุณบอยศิริชัยมา เมื่อกี้โทรหาคุณบอยศิริชัยเพิ่งวางสายก็เลยมาไลฟ์
ระวังอะไรก่อน ถ้ากินอิ่มๆเลย
ฉันบอกว่าบอย วันที่6ที่7นัดกับแอนกินข้าวเด้เธอไม่อยู่ นั่งเลยว่า พากันยันลงไปกะคัก กินลงไปกะคักให้มันตายมันท้องแตกตายพะนะย่ำข่อยบอยู่พะนะเลยว่ามึงอยากรับงานสแตกอีหยังวางสิ ข่อยได้รับเขาไว้แล้วตอนข่อยเถียงกันข่อยก็ว่าอยากให้ว่างข่อยก็ไปรับงานสอนพะนะอุ๊ยเธอฉันหลุดปากว่าตอนเขาเถียงกันตอนเป็นอย่างบ่นี่ บ่เป็นอย่างดอกที่นอก
บ่หรอกดีกันแล้วไง
เอาเพิ่นดีกันเราเตี๋ย เอาเพิ่นดีกันเราติโอ้ฉันก็บอกหูเรื่องได้นี่เพิ่นพิดกันติเดี๋ยวนี้เพิ่นงอนกันติเดี๋ยวนี้เธอ โอ้ยบอกแน่ว่าอย่าเขียนกันโดนหลายเด้อพอพี่กับว่าเกิน2 อาทิตย์
แม่นเข้าเกิน2 อาทิตย์นี่เนาะ
เดี๋ยวบ่ละจัก2 เดือนกูอยากหัวตัว พูดไม่ได้นะแอนนะมันมีมากกว่านั้นนะที่คุยกับน้องนะแต่พูดไม่ได้หรอกเพราะไม่แบบสบายเฮ เพราะอะไรสดอยู่เขาเสียว่าน้องเรื่องน้องเขามาหาขายกินอย่ามาหาว่าข่อยเด้อพี่น้องข่อยบ่เหรียญบ่หัวเด้อ ฝ้าวมาถอนมาที่6ที่7เนี่ยนะสิกินยังเซ็ตไว้ถ่า จะกินอะไรได้ไปซื้อไปให้ว่าเฮ็ดดอกจะซื้อไปให้ ต้องไปเด้ เพราะว่าบ่ได้พ่อหนาโดนหรอเด้แอนอรดีนี่
รีแมทเหรอ
รีแมนเฮาเตะ
รีแมทเท่าแล้ว
มึงอยากนัดยึดโลกบ่ล่ะอีกสักครั้งบ่ล่ะกูอยากหัวโตมึงจะได้สูงเลยบัดนี้ กูบอกเด้อการตายว่าเป็นการนอนพักผ่อนเด้อหนู
จะไปหาผิดกันนั่นตอนหนาคนอีกเด้ออย่าอายคน
แอนบอกว่านาน
เศร้าเด้อมีเทื่อเดียวเด้อเอาเทื่อเดียวบ่ขอแบบนั้นอีกอย่า
ขอบคุณสำหรับดาวนะครับพี่เคนบอก แอนอยากกินอะไรพี่จะซื้อไปให้ พี่จะต้อนรับขับสู้อย่างดีเลยพี่สองคนนี้นี่แล้วว่าจะมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วย
เอาเธอลองว่าเรื่อง location มึงกันดู
location มึงส่งให้กูแล้วมึงก็ไปโพสต์ค่ะ
ปกติคือมึงต้องขอโลกูกูก็แชร์
กูไม่เคยขอโลมึงค่ะ
แล้วครั้งนี้กูก็เลยอ่ะในก่อนที่มึงจะขอกูก็เลยรู้ว่าหน้าที่กูต้องทำอะไรก็คือแชร์โลให้มึงมึงจะได้สบายใจเพราะว่า
ไม่ใช่หรอกถ้ามึงตายกูได้ตามศพมึงถูกประเด็นเนี่ยนะมันไม่ได้อยากกดติดตึงไม่ได้อยากตำรวจในการค้นหาสัญญาณมือถือ
ไปรีสอร์ทอะไรก็ต้อง
มึงก็ต้องบอกก่อนบอกห้องน้ำ
โอเคได้
กูศูนย์ มึงเริ่มมาบอกหูเหรอเด้อ มึงคิดว่าการตายคือการนอนพักผ่อนติโอ้โห โย่ กูกำลังอารมณ์ดีๆ เรื่องอัน โน่นนี่นั่นเรื่องชาวบ้านอยู่มึงก็มาลอยกูขึ้นรถเนาะ บอกมันเถอะฉันจะไปหาเพชรพลอยหลานฉันบอกไม่ว่าอันผู้ผาถาม
ผู้ผาถามหาหน่อย
แอนผู้ผาถามอยู่ดีๆก็เดินมาถามป๊าป๊า เมื่อไหร่จะได้เจอพี่เพชรพี่พลอยพนะ งืดหน้าค่ะ นั่นคือจะงานมาถาม
นั่งเป็นคนใส่ใจนะ
ผู้ผาจนแบบ เฮ้ย อันนี้พูดจริงๆนะจนแบบว่าเฮ้ยทำไมผู้ผารู้จักถามป๊าป๊าเมื่อไหร่จะได้เจอพี่เพชรพี่พลอยอีกพะนะ เป็นอยากไปเล่นน้ำเป็นอยากไปเล่นน้ำแม่ ขอบคุณครับพี่นงนาถ ขอบคุณพี่นงนาถนะครับสำหรับดาวนะครับไม่เหมือนกับบักขวานนะครับบัก อุสมากิอะไรเนี่ย เบิ้งกูก็ให้ดาวเห็นกูจักเทีย ผีหย่ำหนามึงเอ้ย เราจะไม่ทะเลาะกันต่อหน้าบ้านต่อบ้านหน้าคนอื่นนะโอ้พอแล้วนะเธอน่ะอย่าแสดงกิริยามารยาทที่ไม่ดีนะ
บอกตัวเองจ้ะ
บอกเธอค่ะกูรีบหนีเลยค่ะตอนนี้กูจะเริ่มแล้วมึงกับมึงเนี่ยเริ่มแล้วตอนนี้นะอะ
บอกกันดีว่าบอกพ่อข้าวเหรอ
มึงกับมันแบบนี้
ไม่ฉันชอบคนพูดจาดี
มึงก็ไปเอาพระ มึงเอาคนบอกมันมาพระพุ่น อาตมาโยมอยู่หัน คุณแฟนนั่นสั่นได้ทำแม่
ได้หรอไม่บาปหรอ
เมื่อมึงศาสนาหมาอยู่แล้ว มีญาณเห็นหยัง บาปมันไม่ได้ขี้สร้างสูบยามาตัวมึงไปหายาน โย่
มันก็บาปเสียเอาเลย
มึงเอารถไหลในขนาดเนี่ยมันมีแห้งไม่ดีกูบอกแดนเซอร์กูหามได้กันหามพิษกันอะไรกันมาเซิ่ง โย่ บอสรักหมอมากนะอย่ามาตัดสินใจแทนข่อยว่าข่อยหักบ่หักในใจข่อยนี่ล่ะ ศูนย์ นั่นขอบคุณดาว99ดวงครับพี่พักคินีน่ะเห็นบ่นี่เราเป็นคนหูผู้ดีด้วยพี่พักคินีเนี่ยนี่รูปโปรไฟล์เรางามครับโตแทบต้องเอาถึงเลยงามยิ่งกว่า ฉันเชียร์พี่หมอออกไปเดี๋ยวนี้อัตชัย เลิกติดตามข่อยไปติดตามหมอกรวินเลย อันนี้ได้กินกันย้อนฉันเด้อนี่ก๋วยเตี๋ยวเด้อสิบอกให้เด้อฉันซื้อมาให้เด้อ
อร่อยมาก
ร้านไหนเอา
ไม่รู้ นอนตุ่นเนาะ
อยากให้พี่ลีตากับโตเกียวมาเที่ยวขอนแก่นจริงๆหมู่บ้านฉันขับรถยวนโตเกียว มาส่งจูบให้ก็ได้จอดรถบอกกับหลานอยู่กันกลางถนนพี่น้องหมู่บ้าน แต่สร้างคักไอ้ที่รูปที่ฉันลงว่ารู้ไหมว่า ไอ้บีบอกว่ารู้ไหมว่าไอ้โตเกียวยิ้มเหมือนใครตอนแรกฉันบอกว่าก็ยิ้มเหมือนเธอไม่ดูดีๆพอสองวิมหาสมุทรแมนยิ้มขึ้นมาสมุทรผักคนนะ
หนาเพื่อกัน
เวลายิ้มคือกันครับ ขอบคุณพี่แอมครับแอม หอมแก้มโอน2 บาทเบอร์ น้องหยดแล้วกินก๋วยเตี๋ยวอยู่พี่น้องน้องหยดกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะทุกคน วันที่6นะครับ จะมีศึกวันหยุดโลกที่บ้านแอนอรดีนะครับผม
เธอถ้าสมมติว่า
โดย วางได้
เธอกับฉันทะเลาะกันแล้วก็แอนกับบอยทะเลาะกันต่างคนต่างทะเลาะวันเดียวกันเวลาเดียวถ้าวางจะเป็นแบบไหน
กลัวเขาก็สงครามปราสาทกลัวเขาก็สงครามเขมรกูบอกเลย มือหนึ่งก็ยังดอกอาซิเดตให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โอ้ยอย่าเถียงกันถอนกูเมื่อยสู แต่สำนีกับเมื่อย สำนีกับกินบ่ได้นอนบ่หลับอยู่ น้องกูก็เรื่องขึ้นเวที6 ทุ่มโทรมาทางก็บอกวิบอกในวันนี้ว่าพี่น้องอยู่ของผมบอกดอก เดี๋ยวน้องสิว่ากาไว้ให้ฟังอีก ต้องให้กำลังใจกันนะทุกคนต้องให้กำลังใจกันนะไม่ได้เข้าข้างใครเลยรับฟังทุกคนให้กำลังใจกันและกัน พี่ยาดองหายไปนานมากเลยนะตั้งแต่ข่อยเอิ้นซื้อเจ้า เอาดาวยังนี่เจ้าหายไปโดนหรอเด้อ ไว้หนาทีเด้อไม่ยาดองเด้อ ผัวนางมากว่าจ้าผู้ใดน้อแบบนี้ ผู้ใดผัวนาง ผู้ใดวะ ทีมหมอเด้อข่อยมือนี่ ทีมกันโหลดเชียร์กันโหลด มึงเจ้าคนกันนี่ดอก โอ๊ยบอกขวานเอ้ยมึงไปซื้อดาวให้ฉัน10 ดวง